นักกษัตริย์คู่รักคู่ชีวิตคนปีชวด คนที่เกิดปีชวดเป็นนักกษัตริย์พลังหยางธาตุน้ำ คนปีชวดมีลักษณะและอุปนิสัยแคล่วคล่องว่องไว ชอบเข้าสังคม เข้ากับคนได้ง่าย ชอบการเรียนรู้ มีไหวพริบปฏิภาณดี คนปีชวดชอบริเริ่มสิ่งใหม่ๆ แต่มักทำอะไรไม่ค่อยคงทน เปลี่ยนแปลงง่าย คู่รักคู่ชีวิตของคนปีชวด เนื้อคู่ที่ถูกโฉลกสมพงษ์กันคือ คนเกิดปีฉลู คนปีฉลูมีพลังหยินธาตุดินแฝงโลหะ คนปีฉลูมีอุปนิสัยที่นิ่ง สุขุม ชอบใช้ความคิด ทำอะไรอย่างมีแบบแผน มีความสุภาพเรียบร้อย ตามหลักเบญจธาตุ พลังธาตุน้ำของคนปีชวด ช่วยส่งเสริมเกื้อกูลคนปีฉลู คือน้ำเป็นโชคลาภของดิน และพลังแฝงธาตุโลหะของคนปีฉลู ก็ให้กำเนิดธาตุน้ำ ทำให้คนปีชวดได้รับการส่งเสริมเกื้อกูลจากคนปีฉลู ที่จะคอยให้คำปรึกษาทักท้วง และดูแลความละเอียดเรียบร้อยแทนคนปีชวด ในแบบคู่รักที่มีพลังหยินหยาง พลังธาตุของนักกษัตริย์เนื้อคู่ ที่สมดุลต่างคนต่างช่วยดูแล และส่งเสริมซึ่งกันและกัน คู่รักคู่ชีวิตของคนปีชวดเนื้อคู่ที่เกื้อกูลสมพงษ์กันคือคนที่เกิดปีวอก เป็นพลังหยางธาตุโลหะ คนปีวอกมีอุปนิสัยว่องไวฉลาดเฉียบแหลม เป็นนักสังเกตการและวางแผน ชอบเข้าสังคม พลังธาตุโลหะของคนปีวอกเป็นพลังหยาง ให้กำเนิดพลังธาตุน้ำของคนปีชวด พลังหยางยังทำให้คนปีชวดได้รับการเกื้อกูล ดูแลเอาใจใส่จากคนปีวอก ที่ตามใจในลักษณะเป็นกัลยาณมิตร เป็นผู้ให้อย่างเต็มกำลัง คู่รักคู่ชีวิตของคนปีชวด เนื้อคู่ที่เกื้อกูลสมพงษ์กันคือคนที่เกิดปีมะโรง เป็นนักกษัตริย์พลังหยางธาตุดินแฝงธาตุน้ำ คนปีมะโรงมีลักษณะและอุปนิสัยที่เชื่อมั่นในตนเองสูง มีความเป็นผู้นำ มีความกระตือรือร้น ชอบการเรียนรู้รักศักดิ์ศรี ชอบให้คำแนะนำและช่วยเหลือผู้อื่น พลังธาตุดินหยางของคนปีมะโรง ได้รับการเกื้อหนุนจากคนปีชวดธาตุน้ำหยาง ที่ตามหลักน้ำเป็นโชคลาภของดิน ทำให้คนปีชวด เมื่ออยู่กับคนปีมะโรง คนปีชวดจะเป็นกัลยาณมิตร เป็นผู้ให้ที่ส่งเสริมคนปีมะโรงอย่างเต็มกำลัง แต่ถ้าคนปีชวด มีคนรักหรือคู่ครองที่ไม่ใช่คนปีฉลู ผมแนะนำให้ทำเคล็ดเสริมพลังธาตุนักกษัตริย์เนื้อคู่ ด้วยการหารูปปั้นวัว มาตั้งเอาไว้ที่โต๊ะข้างหัวเตียง หรือตั้งที่โต๊ะทำงาน หรืออาจพกภาพหรือจี้ที่เป็นรูปวัวนักกษัตริย์เนื้อคู่ติดตัวเอาไว้ คนปีชวดก็จะได้รับพลังส่งเสริมจากนักกษัตริย์เนื้อคู่ ทำให้มีโชคชะตาที่ดียิ่งขึ้น ทำให้ชีวิตรักราบรื่นยั่งยืน